สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachi You Channel นะคะ กับรายการ Voice Book by Peachi มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ มาฟังนิทานจินตนาการกันต่อนะคะใน หนึ่งร้อยนิทานจินตนาการไม่รู้จบ เรื่องที่หนึ่งร้อย รัก เจ้าหญิงโรส เจ้าหญิงผู้เลอโฉมมีความแปลกแตกต่างจากเจ้าหญิงองค์อื่นอยู่บ้างเล็กน้อยก็คือ เจ้าหญิงมีเพื่อนเป็นพ่อมด ที่ชื่อว่าพ่อมดคิม ตามธรรมดานั้น เจ้าหญิงกับพ่อมดไม่มีทางที่จะพบเจอหรือเป็นเพื่อนกันได้ แต่เนื่องจากเจ้าหญิงโรสไม่ใช่เจ้าหญิงที่เอาแต่นั่งเรียบร้อยอยู่ในวัง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจ้าหญิงจะมีเพื่อนเป็นพ่อมดที่แสนเก่งในเวทมนต์คาถาอย่างพ่อมดคิม พ่อมดคิมนั้นแม้จะไม่ใช่เจ้าชายและรู้ว่าเป็นการไม่เหมาะสม แต่พ่อมดคิมก็แอบชอบเจ้าหญิงโรส โดยที่เจ้าหญิงโรสไม่เคยรับรู้เลย ดังนั้นพ่อมดคิมจึงไม่เคยได้รับความรักตอบจากเจ้าหญิงโรส จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อมดคิมต้องการให้เจ้าหญิงโรสรับรู้ความในใจ เขาจึงเดินทางไปหาเจ้าหญิงในวัง สวัสดีเจ้าหญิง พ่อมดคิมทักทาย สวัสดีพ่อมดคิม ท่านมาเยี่ยมข้าเหรอ เจ้าหญิงทรงทักตอบพร้อมถามกลับ ใช่ และข้าก็มีเรื่องมาปรึกษาด้วย พ่อมดคิมตอบด้วยสีหน้าเคร่งเครียด มีอะไรเหรอ เจ้าหญิงทรงถามด้วยความแปลกพระทัย ข้ามีเรื่องของคนคู่หนึ่งจะมาขอความเห็นจากพระองค์ พ่อมดว่าพลางนั่งลงบนเก้าอี้ด้วยท่าทีที่สบายใจมากขึ้น ว่ามาได้เลย เจ้าหญิงตรัสอย่างอารมณ์ดี มีชายหญิงคู่หนึ่ง ผู้ชายนั้นเป็นพระราชาผู้มีทรัพย์สินมหาศาล เขาบันดาลให้ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยทรัพย์นั้น ส่วนผู้หญิงก็คือพระราชินีนั่นเอง พระราชินีนั้น แอบชอบพระราชามาก่อน โดยที่พระราชาไม่เคยรู้ จนกระทั่งทั้งสองได้อภิเษกสมรสกัน พระราชานั้นได้ตั้งใจว่าจะทำให้พระราชินีมีความสุข เพราะว่าเห็นเป็นหน้าที่ที่สมควรทำ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร พระราชินีก็รู้สึกไม่มีความสุขอยู่นั่นเอง ท่านอยากจะถามข้าว่าเป็นเพราะอะไรใช่หรือไม่ เจ้าหญิงโรสตรัส ใช่ ข้าอยากให้เจ้าหญิงบอกข้าว่าเป็นเพราะอะไร พ่อมดคิมถาม ก็เป็นธรรมดาที่คนเราเมื่อชอบใครสักคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน แก้วแหวนเงินทอง หรือว่าชื่อเสียง ก็ได้หามีค่าไม่ สิ่งที่คนมีความรักต้องการมากที่สุด ก็คือความรักตอบยังไงล่ะ แม้จะเพียงน้อยนิด ก็สามารถทำให้จิตใจชุ่มชื่นได้ อย่างเช่น พ่อแม่ที่รักลูก ก็ย่อมต้องการความรักจากลูกเป็นสิ่งตอบแทน ดังนั้น พระราชินีจึงไม่มีความสุข ก็ด้วยว่าสิ่งต่างๆที่พระราชาทรงทำนั้น ทำไปด้วยเห็นว่าควรทำ แต่ก็เป็นหน้าที่ของตัวเอง หาได้ทำเพราะมีความรักในตัวพระราชินี หม่อมฉันเองก็เป็นเช่นเดียวกับพระราชินีพะยะค่ะ พ่อมดคินตอบพร้อมกับมองหน้าของเจ้าหญิงโรส หมายความว่า เจ้าหญิงทรงอุทานเบาๆ พ่อมดคิมพยักหน้าและรอคอยคำตอบด้วยหัวใจจดจ่อ ทางด้านเจ้าหญิงโรสนั้นไม่ได้เอ่ยตอบอะไร เพียงแต่พยักหน้าตอบกลับเบาๆเท่านั้น แค่นี้พ่อมดคิมก็พอจะทราบคำตอบอยู่ในทีแล้ว หลังจากนั้นพ่อมดกับเจ้าหญิงก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคอีกมากมายจากฐานะที่ไม่เหมาะสมกัน แต่ทว่าสุดท้ายทั้งสองก็ได้แต่งงานกันในที่สุด จินตนาการสอนให้คิด การได้รับความรักจากใครคนหนึ่งแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจทำให้คนอีกหลายๆคนสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นจงอย่าลืมให้ความรักและเผื่อแผ่ความรักให้กับคนรอบข้าง เพื่อให้เขามีความสุขจากการมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ต่อไป ค่ะ ก็จบครบถ้วนบริบูรณ์สำหรับนิทานหนึ่งร้อยเรื่องนะคะ ที่ตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ออกมาให้สำหรับเด็กๆทุกคน แล้วก็ ให้คุณพ่อคุณแม่เผื่อว่าใครที่อยากจะ เอ่อไม่มีเวลาเล่านะคะ ก็ เปิดนิทานให้เด็กๆฟังก่อนนอน หวังว่านิทานทั้งหนึ่งร้อยเรื่องที่ทำออกมาเนี่ย อาจจะมีบางเรื่องที่โดนใจสอนใจสะกิดใจ และเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังมาทั้งหมดหนึ่งร้อยเรื่องค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโปรเจกต์หน้า สวัสดีค่ะ